สวัสดีแฟนเพจปี้น้องอาวอาจาวเจียงฮายทุกคนนะครับเน่อ นะครับ ดอกบัวตองบานเป๋นสัญญาณว่าเข้าฤดูหนาวอย่างเป๋นทางก๋านแล้วครับผม วันนี้ปามาแอ่วจุดชมวิวตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเจียงฮายของเฮาครับ พามาชมทุ่งดอกบัวตองก่ำลังบานสะพรั่ง เหลืองอร่ามเลยครับผม เต็มขุนเขาอย่างสวยงามครับ หลายสิบไร่ข้างถนน ขาขึ้นดอยแป๋หลวงของเฮาครับผม เป๋นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจาวเจียงฮายบ้านเฮาครับ ดอกบัวตองเป๋นดอกไม้พิเศษเฉพาะตั๋วครับผม เพราะออกปี๋ละครั้งเต้าอั้นครับ ต้องรีบมาแอ่วเด้อครับเด้อนะครับ เพราะยังมีดอกบัวตองบานตี้ยังบ่เมิน ก็จะเหี่ยวลงบ่เกิน 2 ถึง 3 สัปดาห์ครับผม มีจุดพักรถและร้านค้าหื้อบริก๋าน มาแอ่วกั๋นนักๆ เด้อครับเด้อ จุดชมวิวตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย บ้านเฮาครับปี้น้องครับ มีพระพุทธรูปหื้อสักการะตวยครับผม บรรยากาศต๋อนแลงๆ เหมาะขนาดครับปี้น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศขาขึ้นดอยแป๋หลวง ณ จุดชมวิวตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเจียงฮายบ้านเฮาครับปี้น้องครับ มีทุ่งดอกบัวตองสวยงามขนาดครับปี้น้อง สองข้างตางเหลืองอร่ามเลยครับ ช่วงนี้เป๋นช่วงตี้ดอกบัวตองบานสะพรั่งนะครับเนาะ รีบมาแอ่วกั๋นนะครับเด้อนะครับ ดอกบัวตองบานบ่เมินครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จะเหี่ยวร่วงลงไปครับเนาะ ช่วงนี้เข้าป๋ายฝนต้นหนาวครับปี้น้องครับ ดอกบัวตองยังมีหื้อได้ผ่อนะครับเนาะ นะครับ อันนี้เป๋นวิวทิวทัศน์นะครับ ช่วงขาขึ้นดอยแป๋หลวงครับผม วันนี้เก็บบรรยากาศอันสวยงามของดอกบัวตองครับปี้น้องครับ มีจุดเซลฟี่ถ่ายรูปนะครับเนาะ มีนักท่องเที่ยวมาแอ่วมากอยดอยแป๋หลวงบ้านเฮา งามๆ เลยครับปี้น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศขาขึ้นครับเนาะ สองข้างถนนสวยงามขนาดครับปี้น้องครับ วิวทิวทัศน์ โอ้ย น่าเก็บภาพไว้ครับผม บรรยากาศมันเหมาะแต๊ๆ ครับปี้น้องครับ แลงๆ ค่ำๆ ผ่านมาตางดอยแป๋หลวงครับผม แวะแอ่วครับผม นี่ครับ มีป้ายว่ากำว่าดอยแป๋หลวงนะครับเนาะ นะครับ เป๋นแลนด์มาร์คแห่งนึ่งแห่งใหม่ของจังหวัดเจียงฮายบ้านเฮาครับ เจิญปี้น้องมาแอ่วกั๋นหลายๆ นะครับเด้อ นะครับ ได้โปรโมท ได้เป๋นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของบ้านเฮา เจียงฮายบ้านเฮาครับ นี่ครับ เก็บบรรยากาศมาฝากวันนี้นะครับเด้อ ปากั๋นมาแอ่วนักๆ หลายๆ ครับปี้น้องครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวปาไปแอ่วตี้ใหม่ๆ ทั่วจังหวัดเจียงฮายของเฮาเลยครับผม บรรยากาศดีขนาดครับช่วงนี้ครับ สวัสดีครับ